ขอให้ท่าน อย่าได้ผีบาปผีเวรต่อผู้ข้าอีกเด้อสาธุ
วิน มาข้าเมื่อนั่นมันเป็นว่าทำนาสาเหตุไปทัว ซาดว่าเกี่ยมกระหัวมันคงไต่บ่อน้ำไปนั่นแน่นอนเว้ย มึงคอยดูนะกูจีทีมันใส่ปากแขมึงมึง
พี่น้องเลยในเทือนั้นพ่อตะมือดีดน้ำสะเทือนฟังไปหอด ถุงผ้าโตหายทะยันขึ้นอีกหาง
ระวังตัวด้วยพ่อหนุ่ม ระวังตัวด้วยพ่อหนุ่มเด้อ
พี่น้องเลยในตอนนั้น ทัพเหนือเตรียมหนังทองยืนมองอยู่ริมฟังแต่ว่าในตอนนั้นสุดใจจีนทีมต้องหวังเสียจุกฟัง ทักมาเลยไปคล้องจุกผ้าในลากแกขึ้นฟังได้ก็เลยให้สื่อส้มสแล้วพี่น้อง
สุดใจเยี่ยมมากสุดใจเยี่ยม
ปากง่ายป่านนี้กูจับที่แรกแล้วก็แล้ว เขี่ยอย่างมันคือขี้เกียจพันดูแท้
วาย
ทหาร มาจับพญาแค่นี้ไว้ มืออื่นเศร้าตัดหัวเสียประจานแล้วก็สร้างศาลไว้ข้างแม่น้ำแห่งนี้เร็ว
วุ้ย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 เสด็จพ่อเพคะ
ก็จะได้นุ่ม
ส่วนน้องแขนจะได้มาแตกแห้งแขน
เดี๋ยว กูสัมภาษณ์แขกก่อน เดี๋ยวแขกกูถามจากใจจริงมึงเป็นแขกตัวผู้หรือแขกตัวเมียเอ้ย
เป็นแขกกระท้อ
กูว่าอยู่
อยากไป
กูว่าอยู่อีนั่นเลิกผ่าไทย
เห็นหรือยังพระเจ้าค่ะเก้ากระหม่อมจับแค่ด้วยมือเปล่าพระเจ้าค่ะ
พระองค์เจ้าค่ะพระองค์อย่าเสียชายคนนี้นะเพคะชายคนนี้ไม่ได้เป็นคนปากแข็งอีหลีหรอกเพคะผู้ข้างหลังคุณน่ะเป็นคนปากชายคนนี้สู้คนนั้นเพื่อจะฆ่าเพคะพระองค์
ไม่แล้วล่ะ เราเห็นอยู่ว่าเจ้าน่ะไม่ได้เป็นคนป่า พอหนุ่มคนนั้นต่างหากเป็นคนป่า แต่ว่าเจ้าน่ะที่พอหนุ่มคนนั้นหวังว่าสิขากันเองตัวนี่เป็นบ่
มันบ่แม่นพระเจ้าค่ะมันบ่แม่นคือจังซี่ดอกพระเจ้าค่ะพวกผมไปเฮ็ดงานอยู่ไสไปจับอยู่ไสไปปราบอยู่ไสไปเฮ็ดงานกันเป็นทีมพระเจ้าค่ะผู้นึงเป็นผู้ลงไปพร้อมผู้นึงเป็นผู้ให้จังหวะนี่นะพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ว่าก้าวก็หม่อมวัดปากแขกับทำเป็นทีมแบบนี้